เต็นท์ Blackdeer Dreamland ที พี นะครับ เต็นท์ทรง ที พี ที่ไม่มีเสากลาง มาพร้อม flysheet ในตัว พร้อมที่จะกาง พร้อมที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งเลยครับ ครับ เต็นท์ทรง ที พี เป็นเต็นท์อีกทรงหนึ่งที่มีความนิยมใช้นะครับ เต็นท์ทรง ที พี ตัวนี้ของ Blackdeer เป็นเต็นท์ที่ออกแบบมาให้ไม่มีเสากลาง เพื่อเวลาเรานอนเนี่ยมันจะใกล้ชิดกันได้นะครับ ก็มีความกว้างใหญ่ขนาดนอนได้ สาม คนสบายๆ หรือ สี่ คนก็ได้ มาพร้อมกับ flysheet ตัวนี้ครับเข้าเซตกันนะครับ มีเสามาให้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีของเต็นท์ทรง ที พี ที่เห็นได้ชัด ข้อหนึ่งที่ผมชอบคือเราสามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวด้วยการยืนในเต็นท์นะครับ เราก็จะยืนเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวได้ ไม่ต้องก้มนะครับ เวลานอนก็จะมีความโปร่งโล่งสบายทางด้านบน เต็นท์ ที พี ของ Blackdeer เนี่ยออกแบบให้สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทาง ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังนะครับ ผ้าของเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นผ้า พี ยู เคลือบสีเงินไว้ด้านล่าง เพื่อที่จะทำให้แดดน่ะไม่ส่องลงมาร้อนจนเกินไปนะครับ เสาที่มากับเต็นท์เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ ทำให้น้ำหนักเบา แล้วก็แข็งแรง มีเสามาให้ ห้า ต้นด้วยกัน สำหรับเต็นท์ สี่ ต้น สำหรับทาร์ป หนึ่ง ต้น สำหรับทางเข้านะครับ ก็เป็นมุ้งใหญ่ๆเลยเท่ากันทั้งหน้าและหลังนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ความเป็นส่วนตัว หรือว่ามันหนาวไปเราก็สามารถปิดผ้าอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ผ้านี้ก็จะมีให้ทั้งสองด้านเลยทั้งหน้าและหลัง แล้วก็ทางด้านบนก็จะมีรูระบายอากาศอีก สี่ ช่องนะครับ ทางด้านบนก็จะเป็นที่แขวนนะครับ เราสามารถเอาของวางไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้มันเกะกะข้างล่าง หรือเราจะวางโคมไฟอะไรที่มันอยู่ในเต็นท์ที่ให้ความสว่างเนี่ยได้ตรงนี้นะครับ เต็นท์ Blackdeer Dreamland ที พี นะครับ เป็นเต็นท์ที่พับแล้วเล็กเบานะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่จะมีเต็นท์สักอันนึงไปกับมอเตอร์ไซค์หรือไปกับรถคันเล็กๆ แล้วก็ไม่ต้องหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มละ พอเขามาครบนะครับ เป็นทาร์ปที่ทำมาเฉพาะรุ่นของเขา แล้วก็มาด้วยกันในแพ็กเกจเลย ก็ทำให้ครบจบในแพ็กเกจอันเดียวเลยครับ